โอ้ ไป โกโก้ อย่าจับกล้อง นี่ ไป สูสี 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 ไผสิแพ้วะ สูสีวะ เอาของเฮา
เบิ่งกล้องนี่เนาะ
เออ เบิ่งอยู่นี่นะ เอาให้กล้องมันเบิ่งเอง
โอ้ เบิ่ง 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 เบิ่ง
โกโก้ อย่า ให้มันกล้องอยู่หั่นแหละ ไปจับกล้องก่อน โกโก้ พ่อ มาเบิ่ง มาเบิ่งอยู่นี่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเตอ มาเบิ่ง มาเบิ่งเร็ว เตอ
ไอ้ไง
กด
นี่ เออ
ของไผ
ของโกโก้
เบเบ 04 ปะล่ะ
เออ มา แล้วไปเบิ่งในกล่องด้วยบ่นี่ มาเบิ่งดู เออ เพื่อกู มาช่วยกัน ว่าจ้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 า อย่าลืมไหม โอ้ย
นั่ง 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 นั่ง
เอาครับ ลูกพี่ โกโก้แพ้ไหมครับ ประเทศเขมรแพ้แล้วครับ รอบนี้ประเทศเขมรจะชนะหรือไม่ชนะครับรอบนี้
ป้า ลองหากาวตาชั่ง
นี่ก็ยังลงไปสิวะ
ป้า แกะอันนี้ออกไหม
บ่ มันสิอันนั้น
ไม่ใช่ แกะอันนี้ออก เอาอันนี้มาใส่นี่
มันบ่ได้
ได้
เฮ็ดเอง ไปเฮ็ดหม่องเก่า หม่องนี้ ไปเฮ็ดนั่งหม่องหั่นน่ะ กล้องมันถ่ายอยู่ ไปคือสิผี มันสิเฮ็ดได้
ป้า เอากรรไกรมาหน่อย
โกโก้ ไอ้น้ำลงไปไหน
เอ้า ก็ไปเอาขนาดนั้น
นี่ครับ เบเบดนะ เล่นได้นะ ที่ไม่มีอะไรฮะ นะครับ อยากซื้อก็ซื้อไปอยู่กรุงเทพฯ นะ